ทางทททนะคะ แล้วก็ Vespa Thailand ชวนไปร่วมสนุกกันค่ะ กับงาน Southern Bridge Fest นะคะ ความสุขแดนใต้ จังหวัดชุมพรแล้วก็นครศรีธรรมราชค่ะ เป็นการสร้างกระแสคุณผู้ชมค่ะในการเดินทางท่องเที่ยวตามเส้นทางสุดฟินกับพาหนะคู่ใจไปในเส้นทางใต้ค่ะ วันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จับมือกันค่ะกับทาง Vespa Thailand มีการจัดงานแถลงข่าวกิจกรรม Southern Bridge Fest นะคะ ความสุขแดนใต้ โดยนางสาวสมฤดีจิตจง รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย มาบอกถึงความพิเศษของกิจกรรมนี้นะคะว่ากิจกรรม Southern Bridge Fest เนี่ยนะคะ เป็นความสุขแดนใต้จะช่วยกระตุ้นและเกิดการเดินทางท่องเที่ยว เชื่อมโยงสู่เมืองน่าเที่ยวภาคใต้ค่ะ เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วง Green Season ในพื้นที่ฝั่งทะเลอ่าวไทยค่ะคุณผู้ชม
นี่งานเนี่ยนะฮะจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบห้า สิงหาคมนะฮะที่หาดทุ่งวัวแล่นจังหวัดชุมพรและ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน ณ ถนนคนเดินชายเลขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ภายในงานเนี่ยนะฮะจะมีการนำเสนอเสน่ห์ไทยแดนใต้ครับ การออกร้านอัตลักษณ์ท้องถิ่น อาหารถิ่นสุดร้อยนะฮะ พร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อป มีงานคราฟต์สุดเก๋ แล้วก็คอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังอย่างซานิ วง Yesterday Pure The Voice นะฮะที่จังหวัดชุมพร แล้วก็วงโลโมโซนิก แล้วก็หนิง The Voice ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช และภายในงานนะครับยังมีการแนะนำสี่เส้นทางชวนเที่ยวใต้พร้อมพาหนะคู่ใจได้แก่เส้นทางรักเขาฝั่งทราย จังหวัดระนองชุมพร อาหารรสใต้จังหวัดตรัง เส้นทางศรัทธาจตุธรรมธาตุแดนใต้ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี พัทลุง นครศรีธรรมราช และเส้นทางพหุวัฒนธรรมชายแดนใต้ จังหวัดปัตตานี สมาชิกเวสป้านะฮะในจังหวัดต่างๆทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับโดยเฉพาะภาคใต้เนี่ยเขาก็จะเดินทางมาร่วมงานนะฮะแล้วก็นำเวสป้าคู่ใจมาให้คนรักเวสป้าได้ชื่นชมด้วย ซึ่งในงานแถลงข่าวเนี่ยมีสามพรีเซนเตอร์ของเวสป้าได้แก่พี่พุทธาเรเน่พี่เลียวพุทธคุณต้าบาร์บี้และพี่เรแมคโดนัลล์มาร่วมแชร์ความประทับใจและมิตรภาพประสบการณ์ที่ได้จากการขับขี่เวสป้าเที่ยวภาคใต้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีรถเวสป้าคู่ใจของสมาชิก
แน่
Vespa Thailand กว่า ห้าสิบ คันมาโชว์ในงานแถลงข่าวด้วย
ไปปักหมุดที่ชุมพรและนครศรีธรรมราช โดยการจัดงานของเราเรามุ่งเน้นของเรื่องของความสุขที่จะเกิดขึ้นเมื่อเดินทางถึงภาคใต้ นอกจากความสุขที่เราจะได้สัมผัสกับดนตรีนักร้องนะคะ ความสนุกสนานแล้วเนี่ยยังได้อิ่มอร่อยกับอาหารต่างๆ โดยเฉพาะอาหารของพื้นถิ่น แต่ที่สำคัญค่ะ เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกิจกรรม ดี ไอ วาย ซึ่งเป็นกิจกรรมที่มีความแตกต่างกันทั้งที่ชุมพรและนครศรีธรรมราช แหล่งท่องเที่ยวภาคใต้ทั้งชุมพรและนครศรีธรรมราชมีแหล่งท่องเที่ยวอีกมากมาย โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนจะมีทะเลหมอกสวยๆ มีน้ำทะเลใสๆรองรับท่านค่ะ สุขทันทีที่เที่ยวหน้าฝนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ซึ่งงาน Southern Bridge Fest นะคะ ความสุขแดนใต้เนี่ยจะจัดขึ้นค่ะในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ ณ หาดทุ่งวัวแล่น จังหวัดชุมพร และวันที่ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายน ปี สองพัน ห้าร้อยสิบเจ็ด นี้นะคะ ณ ถนนคนเดินชายเลขนอมค่ะ จังหวัดนครศรีธรรมราช
นี่